การขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ในญี่ปุ่นนำมาซึ่งความสำเร็จที่สำคัญแต่ก็ทำให้ฮยอนอูและมินอาต้องเผชิญกับปัญหาภายในที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์และการทำงานของพวกเขา หลังจากการเปิดตัวสาขาใหม่ในญี่ปุ่นมินอาเริ่มรู้สึกถึงความเครียดและความกดดันจากการจัดการตลาดใหม่ฮยอนอาฉันรู้สึกเหมือนเรามีงานมากเกินไปและบางครั้งมันทำให้ฉันรู้สึกอ่อนล้าฮยอนอูสังเกตเห็นความเครียดของมินอาและพูดด้วยความห่วงใยเราสามารถจัดการปัญหานี้ได้ครับมินอาคุณต้องพักผ่อนและดูแลตัวเองให้ดี มินอาตอบฉันรู้ค่ะแต่เรามีหลายอย่างที่ต้องจัดการและฉันไม่อยากให้ทีมรู้สึกว่าฉันไม่สามารถรับผิดชอบได้ฮยอนอูมองมินอาด้วยความเข้าใจคุณไม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวเรามีทีมที่ดีและเราสามารถแบ่งงานและช่วยกันจัดการได้การพูดคุยอย่างเปิดเผยช่วยให้พวกเขาหาทางแก้ไขปัญหาได้พวกเขาตัดสินใจที่จะจ้างที่ปรึกษาเพื่อช่วยในการจัดการตลาดใหม่และจัดการกับปัญหาภายในบริษัท ในระหว่างที่พวกเขาจัดการกับความท้าทายใหม่ๆพวกเขายังคงมุ่งมั่นในการดูแลความสัมพันธ์ของพวกเขาฮยอนอูและมินอาจะหาเวลาเพื่อพักผ่อนและใช้เวลาร่วมกันเช่นการออกไปทานอาหารเย็นหรือการเดินเล่นในสวน วันหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารที่พวกเขาชอบมินอาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักฮยอนอาฉันรู้ว่าช่วงนี้เราต้องเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ฉันยังคงรักคุณและรู้ว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันฮยอนอูจับมือมินอาผมก็รักคุณเช่นกันครับมินอาและเราจะผ่านพ้นทุกความท้าทายไปด้วยกัน ความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันช่วยให้พวกเขามีแรงบันดาลใจในการทำงานและจัดการกับปัญหาภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากการจัดการกับปัญหาและความท้าทายบริษัทของพวกเขาเริ่มมีความเสถียรและเติบโตอย่างต่อเนื่องสาขาใหม่ในญี่ปุ่นได้รับความนิยมและทีมงานที่มีประสิทธิภาพช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายฮยอนอูและมินอารู้ว่าความสำเร็จไม่เพียงแต่เกิดจากการทำงานหนักแต่ยังเกิดจากความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาและการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขามีความมั่นใจในอนาคต พวกเขายังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์และสร้างชีวิตที่มีความสุขร่วมกันการเผชิญกับความท้าทายและการแก้ไขปัญหาทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้น หลังจากการปรับตัวและการจัดการปัญหาภายในได้สำเร็จฮยอนอูและมินอาเริ่มรู้สึกถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากบริษัทพันธมิตรในประเทศจีนที่ต้องการร่วมมือในการเปิดสาขาใหม่ วันหนึ่งขณะที่ฮยอนอูและมินอานั่งคุยกันในห้องทำงานมินอาพูดขึ้นฮยอนอาฉันได้รับข้อเสนอจากพันธมิตรในจีนพวกเขาต้องการให้เราเปิดสาขาใหม่ที่เซี่ยงไฮ้ฮยอนอูยิ้มน่าสนใจมากครับการขยายไปยังจีนอาจเป็นโอกาสที่ดีแต่เราต้องพิจารณาให้รอบคอบ มินอาเห็นด้วยใช่ค่ะเราต้องทำการวิเคราะห์ตลาดในจีนและศึกษาความต้องการของลูกค้าในภูมิภาคนี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะทำการศึกษาตลาดในจีนและเตรียมการสำหรับการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่โดยเริ่มจากการเดินทางไปเซี่ยงไฮ้เพื่อสำรวจพื้นที่และพบปะกับพันธมิตรท้องถิ่น เมื่อถึงเซี่ยงไฮ้ฮยอนอูและมินอาได้พบกับทีมงานท้องถิ่นและตัวแทนจากบริษัทพันธมิตรเราตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับคุณตัวแทนจากบริษัทพันธมิตรกล่าวเซี่ยงไฮ้เป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงและเราหวังว่าจะสร้างความสำเร็จร่วมกันฮยอนอูและมินอาพิจารณาข้อเสนอและเริ่มวางแผนสำหรับการเปิดสาขาใหม่พวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมและความต้องการของตลาดจีนและทำการตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้าในภูมิภาคนี้ ในระหว่างการเตรียมการพวกเขาได้สำรวจตลาดและพูดคุยกับผู้บริโภคท้องถิ่นเพื่อเข้าใจความต้องการและความชอบของลูกค้าการเรียนรู้วัฒนธรรมและความชอบของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญมินอากล่าวฮยอนอูเห็นด้วยเราต้องทำความเข้าใจตลาดให้ดีและสร้างกลยุทธ์ที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดใหม่ได้การเปิดสาขาใหม่ในเซี่ยงไฮ้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและท้าทายแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการขยายแบรนด์และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในตลาดจีนการเปิดตัวได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าและสื่อมวลชน การขยายไปยังจีนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ฮยอนอูกล่าวและมันเป็นผลมาจากการทำงานหนักและการวางแผนที่ดี มินอาพูดด้วยความภูมิใจเราต้องขอบคุณทีมงานและพันธมิตรที่ช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้การขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ทำให้พวกเขามีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตมากขึ้น พวกเขารู้ว่าความสำเร็จในตลาดใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันพวกเขามั่นใจว่าจะสามารถเผชิญกับความท้าทายและสร้างอนาคตที่ดีขึ้นร่วมกันฮยอนอูและมินอายังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์และการสร้างชีวิตที่มีความสุขการเผชิญกับการผจญภัยใหม่และการขยายธุรกิจทำให้พวกเขามีความมั่นใจในอนาคตและความสามารถในการสร้างความสำเร็จในตลาดใหม่ การขยายธุรกิจไปยังเซี่ยงไฮ้นำมาซึ่งความสำเร็จและโอกาสใหม่ๆแต่ก็ไม่รอดพ้นจากความท้าทายที่ไม่คาดคิดขณะที่ฮยอนอูและมินอากำลังเพลิดเพลินกับความสำเร็จในตลาดใหม่พวกเขาต้องเผชิญกับวิกฤตที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งขณะที่ฮยอนอูอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เพื่อดูแลการดำเนินงานในสาขาใหม่มินอาได้รับข่าวที่ไม่คาดคิดจากที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทมินอามีปัญหาที่สำคัญเกี่ยวกับการลงทุนในสาขาเซี่ยงไฮ้ มินอารู้สึกตื่นตระหนกเกิดอะไรขึ้น ที่ปรึกษาอธิบายมีการรายงานว่ามีการทุจริตในส่วนของการเงินและมันอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของเรา มินอารีบติดต่อฮยอนอูที่เซี่ยงไฮ้และแจ้งข่าวให้เขาทราบฮยอนอาเราต้องกลับไปจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างเร่งด่วนฮยอนอูรีบกลับไปยังสำนักงานใหญ่และพบกับมินอาเราต้องตรวจสอบสถานการณ์ให้ชัดเจนและเราต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้มันกระทบต่อธุรกิจ พวกเขาเริ่มการสอบสวนอย่างละเอียดและพบว่ามีการจัดการการเงินที่ไม่โปร่งใสในส่วนของการลงทุนในเซี่ยงไฮ้การทุจริตนี้ทำให้บริษัทสูญเสียเงินจำนวนมากและอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานในตลาดจีน เราต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรฮยอนอูกล่าวเราต้องตรวจสอบและจัดการกับปัญหาเพื่อปกป้องแบรนด์และความน่าเชื่อถือของเรา มินอาเห็นด้วยเราต้องทำการสอบสวนอย่างเต็มที่และหาวิธีการจัดการเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก พวกเขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยข้อมูลให้กับทีมงานและลูกค้าอย่างตรงไปตรงมาและเริ่มดำเนินการปรับปรุงระบบการเงินและการควบคุมภายในเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก พวกเขาได้ทำการประชุมกับทีมงานท้องถิ่นและพันธมิตรเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและจัดการกับการทุจริตอย่างเข้มงวดเราต้องมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของความโปร่งใสและการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ฮยอนอูกล่าว ในขณะเดียวกันมินอาและฮยอนอูยังคงสนับสนุนและให้กำลังใจซึ่งกันและกันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากการทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการเผชิญกับความท้าทาย เมื่อการสอบสวนและการปรับปรุงระบบการเงินเสร็จสิ้นบริษัทก็เริ่มกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งและทีมงานและลูกค้าก็เริ่มเห็นความมั่นคงและความโปร่งใสในบริษัท เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้มินอากล่าวด้วยความโล่งใจและเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องและพัฒนาแบรนด์ของเรา ฮยอนอูตอบใช่ครับมินอาการร่วมมือและความรักที่เรามีต่อกันทำให้เราผ่านพ้นความท้าทายไปได้ พวกเขารู้ว่าการเผชิญกับวิกฤตเป็นบททดสอบที่สำคัญแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสนับสนุนซึ่งกันและกันพวกเขามั่นใจว่าจะสามารถสร้างความสำเร็จและเติบโตต่อไปในอนาคต หลังจากการเผชิญกับวิกฤตทางการเงินและการจัดการปัญหาภายในที่เซี่ยงไฮ้ฮยอนอูและมินอาเริ่มเห็นความหวังในอนาคตอีกครั้งบริษัทของพวกเขาได้เริ่มฟื้นตัวและกลับมามีเสถียรภาพโดยการดำเนินการปรับปรุงระบบการเงินและการควบคุมภายในได้รับผลลัพธ์ที่ดี วันหนึ่งขณะที่ฮยอนอูและมินอานั่งทำงานในสำนักงานหลักพวกเขารู้สึกถึงความสงบและความเป็นระเบียบที่กลับมาที่บริษัทเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะความมุ่งมั่นและการทำงานหนักฮยอนอูกล่าวด้วยความภูมิใจ มินอาพยักหน้าใช่ค่ะการจัดการกับปัญหาได้ดีและการสร้างระบบใหม่ช่วยให้เรามั่นใจในความโปร่งใสและความเสถียร ในขณะเดียวกันทีมงานและลูกค้าก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกบริษัทได้รับความไว้วางใจและการสนับสนุนจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการกลับมาของความมั่นคงฮยอนอูและมินอาจัดงานสัมมนาเพื่อสรุปผลการดำเนินงานและแสดงความขอบคุณแก่ทีมงานและพันธมิตรวันนี้เป็นวันที่สำคัญในการยืนยันความสำเร็จและความมุ่งมั่นของเราฮอยนอกล่าวในการเปิดงาน มินอาเสริมเราต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้และเรามีความมั่นใจในการเดินหน้าต่อไป งานสัมมนาเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความขอบคุณและการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับทีมงานและพันธมิตรการแสดงความขอบคุณและการเฉลิมฉลองช่วยให้บรรยากาศในที่ทำงานกลับมามีความสุขและเป็นบวก หลังจากงานสัมมนาฮยอนอูและมินอาได้ใช้เวลาในการพักผ่อนและฉลองความสำเร็จร่วมกันพวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปพักผ่อนที่เกาะบาหลีเพื่อเติมพลังและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ ที่เกาะบาหลีพวกเขาใช้เวลาในการพักผ่อนและสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆเช่นการเดินเล่นบนชายหาดการดำน้ำและการสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นการพักผ่อนที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและเติมพลังมินอากล่าวฮยอนอูเห็นด้วยใช่ครับการพักผ่อนช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจใหม่ในการกลับมาทำงานและทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขากลับมาที่บริษัทอีกครั้งพวกเขามีความรู้สึกพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆและมุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์และการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นการพักผ่อนและการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ทำให้พวกเขามีพลังในการดำเนินงานและการพัฒนา พวกเขายังคงมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตที่สดใสและรู้ว่าความสำเร็จที่พวกเขามีในวันนี้เป็นผลมาจากความมุ่งมั่นและความรักที่พวกเขามีต่อกัน หลังจากที่พวกเขาฟื้นตัวจากวิกฤตและกลับมามีเสถียรภาพฮยอนอูและมินอารู้ว่าการรักษาความสำเร็จนี้เป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยกว่าการสร้างมันขึ้นมาพวกเขามุ่งมั่นที่จะใช้บทเรียนที่ได้เรียนรู้ในการวางแผนและเตรียมการสำหรับอนาคต วันหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งพูดคุยกันในห้องประชุมของบริษัทมินอากล่าวฮยอนอาเรามีโอกาสที่จะขยายไปยังตลาดใหม่ๆและพัฒนาแบรนด์ของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่เราต้องวางแผนอย่างรอบคอบฮยอนอูเห็นด้วยใช่ครับมินอาการเตรียมตัวและการวางกลยุทธ์สำหรับอนาคตเป็นสิ่งสำคัญเราต้องมองหาวิธีการที่สามารถสร้างความแตกต่างและความสำเร็จในตลาด พวกเขาตัดสินใจที่จะสำรวจตลาดใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีศักยภาพในการเติบโตสูงโดยการเริ่มจากการศึกษาความต้องการของลูกค้าและการวิเคราะห์ตลาดในประเทศต่างๆเช่นเวียดนามไทยและฟิลิปปินส์ ในการเดินทางสำรวจตลาดครั้งนี้พวกเขาพบว่าตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความต้องการสินค้าแฟชั่นที่มีคุณภาพสูงและดีไซน์ที่ทันสมัยเราพบโอกาสในการสร้างความแตกต่างด้วยการนำเสนอสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และตอบสนองความต้องการของลูกค้ามินอากล่าวฮยอนอูเห็นด้วยเราต้องสร้างกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมและทำงานร่วมกับพันธมิตรท้องถิ่นเพื่อให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นด้วยการเปิดสาขาใหม่ในประเทศไทยซึ่งมีตลาดแฟชั่นที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมีฐานลูกค้าที่มีศักยภาพ การเปิดตัวในประเทศไทยได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้าและสื่อมวลชนพวกเขาจัดงานเปิดตัวที่สวยงามและได้รับความสนใจจากทั้งลูกค้าและพันธมิตร การเปิดสาขาใหม่ในประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญในการขยายแบรนด์ของเราฮยอนอุกล่าวและเรามั่นใจว่าเราสามารถสร้างความสำเร็จในตลาดนี้ได้ มินอาพูดด้วยความมั่นใจเราจะมุ่งมั่นในการพัฒนาและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับลูกค้าและพันธมิตร ในช่วงเวลานี้ฮยอนอูและมินอาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลมาจากการวางแผนที่ดีการทำงานหนักและการมีความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน พวกเขายังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่และการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขามีความมั่นใจในอนาคต ฮยอนอูและมินอารู้ว่าการเดินทางสู่อนาคตยังคงมีความท้าทายแต่พวกเขามีความมั่นใจว่าด้วยความมุ่งมั่นและความรักที่พวกเขามีต่อกันพวกเขาสามารถสร้างความสำเร็จและสร้างอนาคตที่สดใสร่วมกัน